มาไหนห้องไหนวะ ไปกัน เราจะวิ่งหนีโซนิกกันพวกมึง
เนี่ย ห้องสามคนเนี่ยไอเต้เดี๋ยวไอเต้มันวิ่งแบบ
ห้องนี้ใช่ไหม
slow แบบนั้นเนาะ
นั่นดิเป็นเพราะเน็ตเราปะมาปะ
นี่ เอ้ยเราเรารอเวลาครบก่อนเราค่อยกดจอย
เอ้ยโซนิกว่ะโซนิก อี เอ็กซ์ อี อ่ะ
เหมือนจะเป็นเกมเนื้อเรื่องมากกว่า
ใช่ปะ
แป๊บนึงใส่เสื้อผ้าก่อนกูแก้ผ้าอยู่
เฮ้ย ไอ้นี่แก้ผ้าโทษทีว่ากูถอดแค่ท่อนท่อนบนว่ะ เฮ้ยโปเกมอนเพื่อน อืมโปเกมอนแล้วก็เกมอะไรวะเนี่ยอันหนึ่งคุณคุณ
ซาโตชิ
แล้วเราต้องทำอะไรกด E เพื่อคุยโทรศัพท์ป่ะอันหนึ่งกูเปิดเสียงก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรส
เกมเนื้อเรื่อง
เออมาแล้วมาแล้ว
You I am Sam into joy of you ten day เออมาไม่ใช่แม่งอ่านไม่ทันอ่านไม่ออกด้วย คลิปนี้ผมอาจจะพูดหน่อยน้อยหน่อยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจ
อ่ะ
ผมเหนื่อย ผมเก็บแรงไว้ เพราะพรุ่งนี้ผมซึม
เฮ้ยดูดิโหหน้าต่างก็แบบมีคนข้างบ้านเปิดมาดูเราด้วยเห็นปะ
แม่งหน้าต่างดูสมจริงมากเลยเพื่อนไม่กูไม่เคยเห็นหน้าต่างไหนสมจริงเท่านี้มาก่อนเลย
<laughs>
แม่ง
มีฉาบปูนปิดกูไว้ด้วย
แม่งสภาพเหมือนกูจะแตะแม่งไม่ถึงเลยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหี้ยมาละเฮ้ย นี่ถ้าขับเบนซ์แล้วส่งผู้หญิงใช่เลยทาคุมิเอีย
เอ้ยเรามาแล้วอะ
เรามาแล้วเราคือเจ้าของเบนซ์เบนซ์คันนี้อ่ะ
เฮ้ย คุยกับเด็ก
สภาพแม่งเหมือนโจแถวบ้านกูเลย
Talk to the shy
นี่เดี๋ยวจะเปิดร้านเกมกันด้วย
ใช่
ไอเด็กไอเด็กร้านเกมเอ้ย
เออสมเป็นเด็กร้านเกมจริงๆอย่างนี้ต้องตบของหน่อยแล้ว
เอ้ยเรามาทำไมเรามาเล่นร้านเกมกันดึกจังเนี่ย
นั่นดิ เราอาจจะว่างป่ะพอตอนเช้าเรามีอะไรงานทำไงพอกลางคืนเราว่างเราเลยมาเล่นเกมกันไงเพื่อน อาจจะเป็นไปได้นะ
คุยกับเจ้าของ
ไปเราไปคุยกับ
อืม
เอาเลย
ไอหนวดโอ้ย
ฮัลโหลเมื่อกี้เสียงท่อใช่ไหมก็ได้ยินเสียงท่อใช่ไหม
อืม
<laughs> ไอเด็กแว้นที่ไหนวะไอสัส
เด็กแวน
โอ้ไฟฉายกูซื้อกันเนี่ยถามจริง
เรา มึงมีไฟฉายด้วยทำไมกูไม่มีเลยกูมีแต่หน้ากากโง่ๆ
ต้องซื้อดิ
เอา เสียบัตรด้วยโอ้โห
ดูวิไซไม่มีวิไซด้วย
ซื้อพิซซ่ามาเลยเต้ เชื่อในพลังของเงินตา
ดูดิอีสัตว์
เฮ้ย กล้วย ซื้อเปลือกกล้วยไหมพวกมึง เปลือกเปลือกกล้วยฆ่าคนตายได้นะไหม
ฉัน จีบ เริ่มทันที ลูกค้ากำลังมา
มันให้เราทำอะไร
เราจะทำงานเหรอ
อ๋อเราอ๋อเราทำงานอ๋อทำงานเป็นเด็กรัดเกมเหรอ
มีคำถามไหม
น่า
no
ไม่ ไม่มีคำถาม
ผมไม่มีคำถามอะไรทั้งนั้น
ทำไมหน้าตามันคุ้นๆอย่างเมื่อกี้เนี่ย
แป๊บนึงเออนั่นดิคุณคุณจริงนะแต่กูนึกไม่ออกว่ามันใครเฮ้ยส
อันเหมือน คนไอ
สแตนลีปะสแตนลีนี่ไง
เออสแตนลีย์
เออนี่ไงสแตนลีไอ้เฮียกูว่าอยู่คุณคุณ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียสแตนลีเปิดร้านเกมเหรอระวังเลยลองเจอฮีโร่มาเลย
เฮ้ย ปิดร้านแม่งเลย ย
มันพูดว่าอะไรคุณผู้ชมแปลกันเอาเองนะครับ
และอย่าลืมล็อกประตูใครจะรู้ว่า มันอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้นะ
เริ่มทำงาน
แล้วเราต้องทำอะไรเริ่มทำงานที่มันว่า
เริ่มทำงานทำอะไรอ่ะนู่นไง
จะมีลูกค้า
เดี๋ยววะอ๋อนี่ไงนี่ไงขึ้น สัญลักษณ์อยู่
เริ่มทำงาน
นี่กดเลย
พบกับลูกค้า
เฮ้ยลูกค้าขับรถมาแล้ว
ไหนลูกค้าแล้วมันมีปีปืนอยู่ใต้โต๊ะเนี่ยนะ
เชี่ย
ลูกค้าปิด
สมจริงว่ะ มึงรู้ไหม
ใน
ปิดประตู
ร้าน
ลูกค้าวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นต้อนรับเชิญแล้วครับคุณลูกค้าเชิญแล้วครับ
กูเองกูเอง
เอาเลยครับ ฮัลโหล
สวัสดี ฉันอยากได้สิบสองโทเค็นเพื่อทดลองเล่นเกมโทเค็นกูอยู่ไหนวะ
คือ เนี่ยเดี๋ยวมันจะบอก
กูเจอแต่ปืนอยู่วางใต้โต๊ะ
<laughs> รอก่อนเลย
ตอนแรก
อาจจะขึ้น
ฉันไม่เคยเล่นเครื่อง อาร์เคดเจ๋งขนาดนี้มาก่อนเลย
จริงเหรอวะ
แน่นอนว่าจะ แน่นอนว่าจะเป็น อะไรวะ เล่นแบบว่าเล่นเสร็จตอนสองทุ่มตีสองห้าสิบ
โอ้โห
ใช่ปะวะ อ่ะเงินสดกู
เอาเลย จัดการเลยพนักงานที่เคาน์เตอร์เดี๋ยวกูยืนต้อนรับกับไอเต้
เรียบร้อยเอาโทเค็นแลกเงิน
ป่ะกูรอก่อนป้าเต้
เปิดร้า
สามโทเค็นเอาไป
เฮ้ย
น
เฮ้ย
ไอสัตว์
ยินดีต้อนรับสู่ร้านเกมครับ เอาไม่มีใคร
เฮ้ยลูกค้าแล้วลูกค้า
ไหนวะ
ไหนไหน
เป็นไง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 
ขับรถมา ปิดร้านก่อน
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยว
ปิด ปิดร้านอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะรอ
<laughs>
<laughs> ไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ย
เปิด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  เอ้าเปิดไม่ได้ อ่าอันนี้ไงมาแล้วว่า
เฮ้ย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 
ยินดีต้อนรับครับลูกคุณลูกค้าใน เราต้องเปิดเพื่อต้อนรับ
เฮ้ย เป็นไงบ้างครับ
ให้ฉัน
ขอสิบเจ็ดโทเค็น
เล่นเกมอะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
มีแพ็กแมนไหมวะ
แล้วมันจะเป็นได้สามเหรียญนะครับ
นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย
มีมีก้าแมนไหมวะ <laughs> มีมีก้าแมนไหมเฮ้ย
แล้วเราก็ต้องเอาโทเค็นให้เขาจะซื้อของกินได้ไหมฉันหิวมาก
ดิงดี
คุณอยากได้อะไร ฉันอยากกินพิซซ่า
เขาทำไมไม่มีเสียงตอนกูไหนวะมีพิซซ่าเด้อเอานี่ไงนี่ไง
ในพิซซ่า กูเจอแต่ฮอทดอก
พิซ อ่ะ
สัตว์ตู้
พิซซ่าอยู่
เอามีพิซซ่าอยู่นี่วะ
เย็น
นี่ไงเพื่อน
อยู่ในตู้เย็น
โอ้ อาเต้มึงจะเป็นฝ่ายจัดการอาหารส่วนกูเป็นพนักงานต้อนรับเอง ด้วยความที่กูเพิ่งสุนทรพจน์มาเพราะ
เออ เออ
เฮ้ย
งั้นกูจะ มีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม
ไอเต้เก่งว่ะ
สวย
เก็บขยะ
โอ้ยเก็บขยะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้พวกนี้กินแล้วไม่ทิ้งทิ้งลงถังขยะดีๆเด็ด
ไอ้เหี้ยมึงเข้ามาแค่สองคนมึงแดกขนาดนี้เลยเนี่ยกระจุยกระจายชิบหายเลย
ปรับแม่งเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหมึงแดกแบบรอบร้านเลยอะแดกไม่พอมึงทิ้งด้วยนะทิ้งลงพื้นอ่ะ
แดกพิซซ่าแล้วมีกระป๋องได้ไงวะเนี่ย
<laughs> เอาเหี้ยมึงไม่รู้อะพิซซ่าอาจจะเป็นแบบ
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
อ๋อ
ตำรวจ
แล้วเราจะหลบทำไมเราไม่ได้
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเข้ามาหลังร้าน
ทำอะไรผิดกฎหมายเพื่อน
ปิดปิดร้านแม่งแม่งเอาไอ้เหี้ยตำรวจ
เฮ้ยเขามาคุยกับเรา อะไร
เฮ้ย
กูอ่ะกู
ฉันมาจากตำรวจกูรู้ไอ้สัส
อ่ะ
มาทำงานใหม่ใช่ไหม
เฮียเอามากลางเจอนายกลางวะ
คุณมีอะไรที่น่าสงสัยในวันนี้ไหมคุณเห็นอะไรที่น่าสงสัยในวันนี้ไหมไม่ไม่มีอะไรผิดปกติครับผม
กูเห็นมึงน่าสงสัยสุดละตอนเนี้ย คนที่อะไรแต่งใส่แว่นดำตอนกลางคืนคนที่อะไรวะเนี่ย
เยี่ยม เขา
เย้มีน้ำด้วยห้องน้
เขาบอกว่ามีเด็กพูดถึงตัวอะไรไม่รู้บางอย่างหน้าประตู
เฮ้ยบางอย่างหน้าประตูอาจจะ
ได้ฉันจะรายงานว่านี่มันถึงมันจะไม่เกี่ยวกับความที่เราสืบอยู่ขอโทษนะแต่นั่นเป็นข้อมูลลับฉันไม่สามารถแบ่งปันได้ในขณะนี้นะ
เชี่ยไอตัวที่ยืนนะอยู่หน้าประตูอาจจะเป็นกูกับเต้ก็ได้ใครจะไปรู้
มันจะเอาฮอทดอก
อ๋อไอ้เหี้ยอ๋อหิวโอเคเขาหิวเพื่อนพนักงานงานต้อนรับอาหาร
โอเคฉันบอกว่าฉันจะรู้นะว่าคุณหมายถึงอะไรนะ
ตีสี่เลยเหรอจัดการเลย
อาจจะสี่ดอลลาร์หรือเปล่า
ำให้เงินรับโทเค็นจากจูเซฟเอ้ยตำรวจเล่นเกม
ไอ้เหี้ยมึงไม่ทำงานมึงมาเล่นเกมซื้อโทไอ้ซื้อของแดงอีก
อ่ะ
นี่
ฮอทดอก
เชิญแล้วครับคุณลูกค้า
เอาไปไอ้สัตว์
นี่แยกหน้าที่เลยอ้าวเฮ้ยไฟดับ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยแล้วมันวิ่งไปไหนอะตำรวจ
เฮ้ยตำรวจวิ่งหนี
ไอ้ดาบ
มึงว่ามันตายไหมเหมือนมันจะตายเร็วเลย
มันเขาบอกว่ามันเจ้าของบอกต้องเปิดเปิดเครื่องเซิร์ฟเวอร์ในห้องแบบว่าเปิดเครื่องห้องควบคุม restart ไฟฟ้าเฮียห้องไหนวะ
ตรงไหนวะอ๋อด้านในข้างนอกข้างนอกข้างนอกไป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 เดี๋ยวกูเองเฮ้ยเหมือนจะเจอตอนกลับเลยว่ะพอซ่อมเสร็จอะจริงนะ
โอ้อยู่ข้างนอก
เปิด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 
ไปไปแย่งหน้าที่เลยนี่
วิ่ ง
ไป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 กันไปกันมึงว่าเจอไว้ตอนกลับเนี่ยอ่ะมันอาจจะวิ่งมาแบบเดอะแฟตควักหัวใจมึงไปแล้วก็ได้เลย
อ่า
หวังว่าจะไม่มีแขกคนไหนด่าแล้วนะอะไรวะเนี่ยโย
โย่ครับฉันหิวมาก
ฉันหิวเหลือเกินเอาลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดมา
มีลูกชิ้นอร่อยเหรอ
ไอสัตว์มันก็มีลูกชิ้นอยู่อันเดียวบนโลกวะโลกของเกม Roblox เนี่ยไม่มีใส่เฮ้ยมองหน้ากูอะไอ้แว่นพูดดีบูลลี่เกินไป
เอาไปไอ้สัตว์
เอาเลยให้มันเลยเฮ้ยเก็บขยะอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรนอนเดี๋ยวพวกกูจัดการเอง
ตำรวจกลับไปแล้ว
เอ้ยถุงขยะ
โยนมัน
โยนมันออก
จุดมันออกตรงไหนวะโอ้นั่นไง
เราต้องออกหลังร้านด้วย
หลังร้านหลังร้านเฉยๆอ๋อมันไม่มีประตูทางออกหลังร้านอ๋อนี่ไง
นี่ไง
มันอยู่ข้างเลยนะ
จะเจอตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> ไม่เจอเพื่อนส่วนใหญ่มันจะไม่เจอฉากทิ้งขยะละมั้งหรืออาจจะเจอ
ปิด อ่าอุ้ยปิดร้านแล้วเหรอทำไมต้องปิดไฟฟ้าปิดทำไม
วิ่งก่อนปิดเลยเพื่อน
ปิด
ล็อกประตูจากภายนอก
ล็อก
เฮ้ยเฮ้ยคืนแรกง่ายขนาดนี้เลยเฮ้ยประตูใหญ่คนขับรถเอาเลยเพื่อนออกมาเลยเอ้า
ปิดร้าน ปิดแม่งหรอ
เฮ้ย
อ้าว
กลับบ้าน
เอ้า
อ้าวมึงต้องออกไม่ใช่เหรอ
เอ้า
ออกได้
ไอ้เหี้ย
ลาก่อนพวกกูกลับบ้านละ เจอกันที่เจอกันพรุ่งนี้เช้าเพื่อน
ไอ้เหี้ย
กูนอนในร้านเหรอเนี่ย
มา
ใช่เพื่อน นี่นอนให้สนุกนะพวกมึงนี่กูไปละ
เอา
<laughs> ขังแม่งเลยบังอาจปิดไม่ให้กูเข้า
เปลี่ยนตำแหน่ง
อ่า
อุ้ย
เอาล่ะทุกคนผมจะขอตัดไปคืนที่สามเลยนะเนื่องจากคืนที่สองแทบจะไม่ต่างจากคืนที่หนึ่งเลยเต็มที่ก็แค่จะมีตำรวจมาถามว่าเออมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นที่ร้านไหมกับมีรูปโซนิกที่ผมแปะเอาไว้อยู่นะครับ มันก็จะประมาณนี้เพราะงั้นผมจะขอตัดไปคืนที่สามที่มันมีอะไรเลยนะครับ
ว่าไงครับคุณตำรวจ
ไปเด้อมัน
เออฉันกำลังลาดตระเวนแถวนี้น่ะแต่ฉันก็ผ่านที่นี่ฉันเลยกะจะมาแวะเล่นนิดหน่อย
อ๋อ
ไม่มีอะไรที่เลวร้ายเกิดขึ้นที่นี่ใช่ไหม
ก็มีแค่โซนิกตัวเมื่อวานโผล่มาครับ
นายสังเกตเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าเร็วๆนี้น่ะใช่
มีโซนิก
มันมีสองอย่างที่แปลกๆตอนที่ฉันทำงานอยู่น่ะ ฉันแบบว่า อธิบายไม่ค่อยได้
ปกปิดทำเหี้ยอะไรวะสุดท้ายกูต้องรู้อยู่ดี
ใครส่งวิดีโอมา โอ้ยเก็บขยะไว้เก็บขยะ
เฮ้ย เดี๋ยว
เอาขยะไปทิ้งไว้
เดี๋ยวกูเก็บเองเพื่อน เวลากูเจอกูจะได้เจอคนเดียวเพื่อน มึงจะได้ไม่ต้องกรีด กรีดกราดเนี่ยเดี๋ยวกูกรีดเอง
อ้าว อ้าวอ้าว
อ้าวไปเถอะเต้
อ้าว โอ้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 
แต่ไปเดิม
อ่ากูเองเพื่อน ไม่ต้องห่วง กูมาด้วยความกล้าหาญชาญชัย
ไม่ใช่มันเจอแล้วมันก็โดนหมดนะไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่เหมือนจะโดนหมดนะกูว่าพอพอพอเจอปุ๊บมันก็วาร์ปวาย
เดี๋ยวละ เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรล่ะ กูกำลังส่งคลิปไปอ่านเลยสักไอ้นอน
<laughs> มึงไม่เจอเหมือนกูอะเต้
มันบอกให้วิ่ง
ลัน
วิ่ง
วิ่งหนีไปไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ย
ไอ้เต้วิ่งมาเต้วิ่งมา
แม่
วิ่งเข้า
ไอ้เหี้ยโดนอีก
ง
เฮ้ยเข้านี่ได้ปะ โอ้
โอ้ย
โอ้ยคุณตำรวจโอ้ขอบคุณครับ คุณตำรวจช่วยหรือกูช่วยเหลือตัวเองวะเนี่ย คุณบอกว่าอะไร
ดีนะที่ตำรวจมาเล่นเกมที่นี่ฉันต้องบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณตำรวจ
ตำรวจ
วาย โซนิก เฮ้ยขอบคุณครับคุณตำตำรวจ อุ้ย
เอ้า เหี้ยตายแล้วเหรอ
อ้าว ตายแล้วเหรอ
ไหวแท้ละ
กระจอกยัง
เอ้า
เอาแค่นี้เหรอ
ตายที่ไหนตำรวจจะไม่ได้ยิงเลยไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอไม่ใช่ว่าเสียงปืนเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ ปังอ่ะเฮ้ย
สวัสดี
เอาเราฟ้ามาอยู่ตรงไหน
มีบางอย่างแปลกๆนะเจ้าของร้าน มันมีคนท่าทางแปลกๆมาทำร้ายฉัน หรือว่าอาจจะไม่เป็นคนเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ถูกต้องเพื่อน
ว่าเขาเป็นยังไง ฮัลโหลฮัลโหลอุ้ย
เฮ้ยมันวาร์ปมา
แกไม่มีที่ให้หนีแล้วไม่มีใครจะช่วยแกได้ไอ้หัวคุ้ย
So now you are
ตอนนี้พวกแกจะโดนฉันจัดการทั้งหมดฮ่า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 
ยา
เอ้าจะไปไงอ่ะท่อ
วิ่งเพื่อชีวิตของคุณ
ท่อท่อ
เคลียร์ละ
วิ่งไปไหนไม่รู้
จะติดติด
เคลียร์ละ
ติดติด
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ นี่นี่
เรามีเวลาตามวิเนี่ยวิ่งหนีให้พ้น แล้วแล้วเราต้องวิ่งไปไหนวิ่งให้ออกจากที่นี่
นี่
อ๋อวิ่งขึ้นอีกฝั่งปะ อ่าอ่ะ
กำลังรอผู้เล่นคนอื่น
มาเร็วโปเต้สองสี่เจ็ดมาแล้วเฮ้ยแย่ละ
วิ่ง
วิ่งเอ้ยเหี้ย
แย่แล้ว
เอาติดใช่ เฮ้ยเอาแล้วโซนิกมันตามไอ้แซมอยู่
อย่า
เอาชีวิตรอด
ปิดร้านเลยแค่นั้นแหละ
ปิดร้านเลย
อย่าเพิ่งรอกูก่อนนะ
กูปิดประตูแล้ว
เปิดประตูข้างหลังรอกูด้วย
กูปิดไปแล้วเมื่อกี้นี้
แย่ มัน มันเปิดเพลงรับให้กูอ่ะนี่เข้าข้างหลังแม่งเลย
อันนี้ถ้ามันมาตรงนี้เราจะเปิดประตูข้างหน้าแล้วเราจะวิ่งไปอ้อม
นี่ไงเข้าแล้วกูรอดแล้วไม่รู้ละ ไหนว่ามันอยู่ไหน
เอ้า
เอาไอ้เหี้ยแล้ว
อะไรเพื่อน
ไหนอ่ะ
เอาเชียแล้ว
มันอยู่ไหน
อยู่ไหน
มันก็ต้องอยู่ในร้านดิถ้าแรมวิ่งเข้ามาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กูปิดทันกูปิดทันไม่มีอะไรตามหลังไอ้เต้
อยู่ในนั้นซะเออ
มันอยู่ไหนอะ
คืออยู่ไอ้น้องเอ้า
ลองเลย ไอ้เต้
เอาชีวิตรอดเอ้าครบ
อ้าว อ้าวแค่นี้เหรอ
อ่ะ
เอา
ฮะ
เกมเฮียอะไรเนี่ย
เกมกระจอกไอ้เหี้ยกูเสียเวลาไป
what
สามคืน
what the fuck
กูเสียเวลาไปสามคืนเลยขอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบเปล่า โอ้โหเกมกระจอกไอ้เหี้ยกูให้ เออศูนย์ศูนย์คะแนนไอ้เหี้ย
Dislike
dislike แม่งเลย ค่าเสียเวลาแป๊บหนึ่งพวกมึงดูนะ
เฮียเล่น
กู dislike แป๊บหนึ่ง กู dislike แม่งเลยนี่นะกูคือหนึ่งในสี่พัน สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า dislike นะกูคือหนึ่งในนั้น พวกมึงจำเอาไว้ไอ้พวกคนดูทั้งหลาย อย่ามาเล่นแบบนี้ดูพวกกูเล่นก็พอ